ผมเดินทางลงมาจากโป่งแงนเพื่อเริ่มตั้งหลักใหม่กับวันต่อไปกับอากาศที่เย็นสบายแต่ก็ยังหนีไม่พ้นแสงแดดของประเทศไทยที่ในช่วงหน้าหนาวมันจะเผาแรงเป็นพิเศษผมแวะเติมพลังที่คาเฟ่ใกล้ๆจุดนัดหมายเป็นจุดที่จะมีรถรับส่งเพื่อมุ่งตรงสู่ห้วยกุบกับจุดหมายต่อไปของผมนั่นเอง เวลาได้ล่วงเลยไปจนถึงช่วงบ่ายผมรู้สึกเอะใจขึ้นมาเล็กน้อยว่าเราน่าจะจำเวลานัดหมายผิดเลยต้องรีบแบกร่างกายที่ยังไม่หายเหนื่อยของตัวเองเพื่อรีบไปให้ทันรถโดยสาร
ครับมิซูข้างหลังรถสีขาวใช่ไหมฮะ โอเคโอเคครับโอเคครับกำลังเดินไป ยังคงดอยใช่ไหมฮะครับผม ครับได้ครับ
การเดินทางขึ้นไปยังห้วยกุบกับต้องใช้ความชำนาญเป็นอย่างมากเพราะทางค่อนข้างชันมากและเป็นถนนดินซะส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจึงนิยมจอดรถไว้ข้างล่างและนั่งรถของทางโฮมสเตย์โดยใช้เวลาในการเดินทางประมาณ5นาที
ดินแดงนะ
ใช่ เทปูนบ้างแล้ว
ดีขึ้นแล้วใช่ไหมฮะ
ดีขึ้นแล้ว
ครับ
ออก <laughs> การ
ปราบเซียนอยู่ดีอะพี่
ใช่
ผมก็เดินทางถึงโฮมสเตย์ที่ผมจองไว้เรียบร้อยโฮมสเตย์มีชื่อว่ายังคงดอยถ้าไม่มีโฮมสเตย์นี้ผมก็คงไม่ได้ขึ้นมาที่นี่เพราะที่นี่เป็นที่เดียวที่ยังพอมีที่ว่างให้ผมกับคนที่จองมาอย่างกระทันหันแบบนี้ไหนช่วงนี้จะเป็นช่วง high season แค่นี้ก็คงสุดๆแล้ว ผมเลือกที่จะนั่งพักผ่อนเพื่อให้ร่างกายหายจากความเหนื่อยล้าและเตรียมเก็บข้าวของเพื่อที่จะเที่ยวในหมู่บ้านต่อทางเดินขึ้นลงของหมู่บ้านชันมากเลยจำเป็นต้องวางสัมภาระก่อนเพื่อความสะดวกสบายในการเดิน ภายในชุมชนของห้วยกุบกับมีความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างเรียบง่ายมีบรรยากาศที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ยากที่คนเมืองอย่างเราๆจะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ในทุกๆวันไม่แปลกที่สถานที่แห่งนี้จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวมากหน้าหลายตาที่อยากจะมาชมบรรยากาศของสถานที่แห่งนี้เหมือนผม ผมเดินขึ้นมาไม่ไกลจากที่พักมากเพื่อมาพูดคุยกับหลวงพ่อณวัดพระธรรมจาริกวัดเล็กๆที่ตั้งอยู่บนห้วยกุบกับ
หลวงพ่อจะเล่าประวัติที่นี่ให้ฟังก่อนเนาะ
ได้ครับหลวงพ่อ
ครับที่นี่เป็นชาวลาหูครับลาหูมูเซอร์ที่นี่ 90% เป็นลาหูมูเซอร์แดงครับเขาบอกว่าเขาเป็นพุทธครับอีก 5% เขาบอกลาหูมูเซอร์ดำเป็นคริสต์ครับแล้วก็อีก 5% ลาหูมูเซอร์ขาวเป็นลูกครึ่งจีนครับแต่โดยการไปปฏิบัติแล้วทั้ง 100% เนี่ยครับเขานับถือผี ไม่ใช่นับถือทางพระอะไรหรอก
ครับผม
<laughs> ครับ ที่นี่จริงๆแล้วหมู่บ้านนี้ไม่ใช่ห้วยกุบกับครับ
อ๋อ
ที่นี่เขาเรียกว่ากิ่วหลวง
กิ่วหลวง
กิ่วหลวงห้วยกุบกับที่แท้จริงแล้วลงไป2
ครับ
กิโลครับ
ลงจากที่ผมขึ้นมาใช่ไหม
ใช่โยมรอรถข้างล่างใช่ไหม4 กิโลนะ
ครับ ครับ
ระหว่างที่นั่งรถขึ้นมามีทางไปห้วยกุบกับเก่าครับที่นั่นมีห้วยแล้วก็มีน้ำตกเล็กๆจริงๆครับ
ครับผม
เป็นที่มาของคำว่าห้วยกุบกับอันที่หนึ่งเขาบอกว่าสมัยก่อนเวลาจะขึ้นมาเนี่ยลำบากมากเพราะเป็นป่า
กุ๊บครับ ครับ
ต้องใช้ม้าเป็นพาหนะทั้งคนและก็สิ่งของ
ครับ
คราวนี้ม้าไปกระทบหินที่ห้วยกุบกับเก่าซึ่งหินมันเยอะ
ครับ ครับ
ที่นั่นนะครับก็ดังกุบกับกุบกับก็เลยเป็นที่มาอันที่หนึ่ง อันที่สองพ่อหลวงบ้าน แกโตที่ห้วยกุบกับเก่าครับ
ครับผม
แกก็เลยบอกว่าตั้งแต่แกโตขึ้นมาเนี่ยยังไม่มีเห็นม้าขึ้นมาสักตัวเลยแกว่างั้น
อ๋อ
<laughs> แกก็เลยบอกว่าคำว่าห้วยกุบกับเนี่ยน่าจะมาจากหินกระทบเพราะเวลา น้ำมันหลากมาหินมันก็จะพัดมาด้วยกันกระทบกันทั้งวันเลยดังกุ๊บกับกุ๊บกับนะครับอันที่สาม
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
เนื่องจากว่าหมู่บ้านเนี้ยพระมาก่อนครับพระมาก่อนหมู่บ้านคราวนี้อาจารย์ที่เขา
ครับ
บุกเบิกที่นี่มาเขาก็เลยบอกว่ามาจากสัตว์น้ำ
ครับผม
เขาบอกสมัยก่อนเนี่ยบ้านเป็นอย่างนี้เนาะข้างล่างเป็นห้วยครับ
เว้ย
พวกปลาพวกกุ้งพวกเนี้ย
ครับ
มันมาตอดอาหารนะ
ครับ
ดังกุ๊บกับกุ๊บกับ นะครับอันที่สี่อันที่สี่
ครับ ครับ
อันที่สี่นี่หลวงพ่อพูดเอง
ผมพูดเอง
และเป็นจริง
ครับ
<laughs> เวลาโยมขึ้นมาและโยมลงไปกระดูกโยมลั่นกุ๊บกับกุ๊บกับเลย ใช่ไหมนะครับ
ครับผม
ครับไปทางสบายเลย <laughs> เดี๋ยวรีบไปดูพระอาทิตย์ตก
ครับผม
พระอาทิตย์ตกสวยนะที่เนี้ย
ผมจะเอา โดรนขึ้นบินด้วย
ไปเลยไปเลยไปจ้ะเดี๋ยวมันจะมืดละไป
เอา ได้ครับหลวงพ่อผมลานะครับครับสวัสดีครับ
จ้า จ้าตามสบายตามสบายจ้า
ผมกลับมาดูวิวหน้าที่พักอย่างอิ่มใจ แต่ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้ว มาโฮมสเตย์บนดอยทั้งที ก็คงจะพลาดไม่ได้กับเมนูหมูกระทะ แต่เนื่องจากผมลงมาสั่งช้า การจัดเตรียมวัตถุดิบก็เลยล่าช้าเช่นกัน เลยสั่งลูกชิ้นทอดร้อนๆ มานั่งรับประทานพร้อมวิวพระอาทิตย์ตกไปก่อน
เซลล์นี่มีค่าคอมไหมเนี่ย
เอาจริงๆการมาเที่ยวคนเดียวมันก็สบายใจเหมือนกันเนาะ อยากจะทำอะไรก็ได้ทำ ไม่จำเป็นต้องคิดอะไรมาก ต่างกับชีวิตประจำวันที่บางทีต้องคิดจนแทบไม่เป็นตัวเองเลย แต่ตอนนี้คือแทบจะทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง เพื่อโฟกัสแต่การท่องเที่ยว ได้คิดอะไรเรื่อยเปื่อยตามสไตล์การอยู่คนเดียว และนี่ก็เป็นข้อดีสำหรับการท่องเที่ยวคนเดียว ในรูปแบบของผม ผมนั่งผิงไฟพร้อมกับการรับความหนาวเหน็บในช่วงกลางคืน พออิ่มจนท้องตึง หนังตาก็เริ่มหย่อน หรืออาจจะเหนื่อยจากการท่องเที่ยวมาเป็นระยะเวลาหลายวัน ผมจึงจำเป็นต้องลาเพื่อนใหม่ ที่เพิ่งรู้จักกันที่นี่ เพื่อขอตัวไปพักผ่อน เพราะพรุ่งนี้ต้องออกเดินทางตั้งแต่เช้ามืด ผมเริ่มออกเดินทางตั้งแต่ตี 4:30 เพื่อขึ้นสู่ผาสามเหลี่ยม จุดชมวิวที่ถ้ามาที่ห้วยกุบกับก็ไม่ควรพลาดที่จะขึ้นไป เราจะเดินทางด้วยการขึ้นรถกระบะของชาวบ้าน เพื่อขึ้นไปยังจุดเริ่มเดิน และเดินขึ้นเขาต่อไปยังจุดชมวิว
ครับ
เดี๋ยว
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ถ้าอยากมาก็คิด
ไม่มีใครบอกข้างเลยนะ เดี๋ยวผมไปบอกคนแรก
เอาจริงๆ แค่การขึ้นท้ายกระบะมาบนนี้ ก็ adventure พอที่จะเดาได้แล้ว ว่าทางขึ้นไปยังผาสามเหลี่ยม ก็คงไม่ต่างจากนี้ไปมากเท่าไหร่ ทางขึ้นไปยังผาสามเหลี่ยมก็เหมือนกับการเดินป่าในช่วงเช้ามืด มีแค่แสงไฟฉายบนหัว ที่พอจะส่องสว่างให้เราเห็นทางเดิน และความชันของทางที่จะพาให้เราท้อไปตามๆกัน จุดหมายของเราคือวิวพระอาทิตย์ขึ้น นี่เป็นสิ่งที่ผมท่องไว้ในขณะตอนเดิน สลับกับการเดินหอบไปในทุกช่วงระยะทาง นี่เป็นการแลกเปลี่ยนที่คงจะคุ้มค่าสำหรับผม เพราะถ้าขึ้นไปได้เห็นวิวสวยๆ ก็คงจะหายเหนื่อยแน่ๆ เราเริ่มใกล้ถึงจุดหมายแล้ว สังเกตจากวิวรอบๆตัว พอฟ้าเริ่มที่จะสว่างขึ้นแล้ว เราใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆถือว่าเป็นระยะทางที่ไม่ไกลมากสำหรับการเดินในเส้นทางป่า แล้วผมก็ต้องขอบคุณโป่งแงนสำหรับการ warm up ใน EP ที่แล้ว
เนี่ยสภาพ คนขุดเหมืองนะ ก็เราขึ้นมาจะถึงยอดแล้ว ใช้เวลาเดิน พอสมควรเลย แล้วก็ต้องใช้แรงเยอะมากๆนะ โอ้ย ยอดพี่ Finally.
หลังจากที่เราได้รับชมวิวบรรยากาศยามเช้าท่ามกลางหน้าผาที่เราจะสามารถมองเห็นวิวได้ทั้งหมดเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆถ้ามาที่ห้วยกุบกับก็อย่าพลาดที่จะขึ้นมา ตอนนี้ผมก็กำลังเดินลงเพื่อกลับไปรับประทานอาหารเช้าและรับชมทะเลหมอกอันเป็นเครื่องหมายการค้าของที่นี่เลยถ้ามาแล้วไม่ได้ดูก็เหมือนกับว่าเรามาไม่ถึงที่นี่ก็ไม่ผิดสักเท่าไหร่ และตอนนี้ผมก็รู้สึกถึงความหมายของห้วยกุบกับแล้วเพราะตอนนี้เข่าผมมันเริ่มลั่นเป็นเสียงกุบกับกุบกับแล้ว ผมเดินลงมาถึงจุดเริ่มเดินโดยใช้เวลาเดินเร็วกว่าขาขึ้นไม่นานนะแต่เมื่อยไม่ต่างกันสักเท่าไหร่เลยนี่คงเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ในการเตรียมตัวเผื่อบางทีเรามีทริปเดินป่าจริงจังจะได้ไม่ต้องกังวลมาก ผมเตรียมเดินทางขึ้นรถของชาวบ้านเพื่อกลับสู่ที่พักและจำเป็นต้องเจอกับถนนหนทางที่ไม่ได้ต่างกับขามาเลย ผมยังพอมีดวงอยู่กับเขาบ้างเพราะยังพอที่จะได้เห็นวิวทะเลสายหมอกที่ไหลผ่านหน้าที่พักวิวทะเลหมอกจะเริ่มมาให้เห็นตั้งแต่ช่วงเช้ามืดถึงช่วงสายๆแล้วก็จะค่อยๆหายไปพร้อมกับแสงแดดที่เริ่มจะส่งไอร้อนออกมากลบความหนาวในยามเช้าจนหมด ผมรีบรับประทานอาหารเช้าพร้อมนั่งเสพวิวบรรยากาศข้างหน้าจนอิ่มและพอมีแรงเดินทางต่อวันนี้เป็นวันสุดท้ายของทริปเชียงใหม่ก็อยากจะชาร์จพลังให้เต็มที่เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป ผมเตรียมตัวเก็บข้าวของเพื่อที่จะเดินทางลงจากห้วยกุบกับโดยการโดยสารรถของโฮมสเตย์เพื่อไปยังจุดที่เราจอดมอเตอร์ไซค์ไว้
ถ่ายไว้ข้างหลังเนี่ย
เป็นแบบน้ำพริกข่าค่ะ
อ๋อน้ำพริกข่า
ใช่เอาไว้กินกับข้าวสวยร้อนๆ
ได้ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับผมนี่ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกล้องล้างก่อน
บ๊ายบายขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
สองเกิงค่ะ
2 โมงครึ่ง
2 โมงเกิง
การเดินทางมาที่ห้วยกุบกับคนเดียวก็ไม่ได้ยากอย่างที่ผมคิดเอาไว้เท่าไหร่ เพราะที่นี่เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก แต่ยังคงมีสิ่งแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ มีธรรมชาติที่ยังคงร่มรื่นและสดชื่น เหมาะกับการท่องเที่ยวในยุคใหม่เป็นอย่างมาก
ขอบคุณครับ
ผมกำลังออกเดินทางเพื่อเข้าไปยังตัวเมือง และเตรียมตัวส่งมอบมอเตอร์ไซค์คืนร้านที่เราเช่ามา ผมนัดหมายร้านไว้ช่วงประมาณบ่าย 3 โมง ก็อาจจะต้องทำเวลากันนิดนึง การเช่ามอเตอร์ไซค์ของทางร้านมาใช้จำเป็นที่จะต้องเติมน้ำมันให้เท่ากับจำนวนที่ร้านเติมให้ตอนแรก
95เต็มถังครับ
เราเริ่มออกเดินทางกันต่อในยามบ่าย อากาศที่หนาวเย็นของจังหวัดในภาคเหนือก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก เพราะแดดประเทศไทยก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความร้อนอยู่แล้ว ทำให้ผมทั้งล้าทั้งหิว การเที่ยวติดต่อกันมา 5 วัน มันเริ่มส่งผลแล้ว ผมเดินทางมาถึงร้าน A&A Motorbike ร้านที่ผมได้เช่ามอเตอร์ไซค์ ผมได้สารภาพความจริงบางอย่าง นั่นก็คือการที่ผมเอารถไปล้มแปะ ในวันที่เดินทางขึ้นไปเลอชิปู เลยทำให้เกิดรอยเล็กน้อย แต่โชคดีที่พี่เจ้าของร้านเข้าใจ และไม่ได้ว่าอะไรผม ถ้าใครกำลังเดินทางไปเชียงใหม่ ผมแนะนำร้านนี้เลย ผมกำลังเดินทางไปทานข้าวก่อนกลับกรุงเทพ ด้วยสภาพที่หิวโซเกินจะบรรยาย เลยขอเลือกร้านที่รู้สึกว่าอยากจะซ้ำอีกสักรอบ ร้านหมูกระทะที่กินตั้งแต่วันแรก ผมรู้สึกติดใจร้านนี้มาก และกลัวจะไม่มีสาขาแถวบ้าน เลยต้องกินให้หายอยากก่อนกลับ และมันให้ความรู้สึกเหมือนการปิดทริปที่สมบูรณ์ ไม่มีอะไรติดค้างกับเชียงใหม่ 5 วันนี้แล้ว ผมเตรียมตัวเดินทางกลับกรุงเทพด้วยเครื่องบิน กับเวลาที่ค่อนข้างจะฉิวเฉียดมากๆ เพราะไม่ได้เผื่อเวลาในการเช็คอินเลย พอมาถึงก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าผมเป็นคนเดียวหรือเปล่า เวลาไปเที่ยวต่างที่หลายๆวัน พอวันกลับมันจะรู้สึกโหวงๆแปลกๆ แต่ก็ล่ะนะ ช่วงเวลาแห่งความสุขมันก็มักจะสั้นแบบนี้แหละ อยากทำอะไรก็ไม่จำเป็นต้องรอให้เพียบพร้อมเสมอ เพียงแค่ใช้คำว่าอยากทำเป็นข้ออ้าง ก็สามารถเริ่มทำได้ทุกอย่างแล้วแหละ ไม่มีคำว่าสายไปที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ
โอเคครับ EP เชียงใหม่นะฮะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งที่มาดูจนจบนะ ไว้เราไปเจอกันที่จังหวัดอื่น ไปเจอกันที่ไหน แบบไหน อะไรยังไง ไว้เราเจอกัน EP ต่อไป ลาไปก่อนครับ ขอกลับไปพักผ่อนดีกว่า